การเปลี่ยนเฟืองขับตีนตะขาบสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถเกี่ยวนวดข้าว ต้องดับเครื่องยนต์และล็อกเบรกทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน การเปลี่ยนเฟืองขับตีนตะขาบ หากพบว่าเฟืองขับตีนตะขาบสึกหรอ ให้สลับเฟืองขับตีนตะขาบซ้ายขวา หรือเปลี่ยนเฟืองขับตีนตะขาบลูกใหม่ โดยสามารถทำได้ดังนี้ ยกหัวเกี่ยวขึ้น และเลื่อนรถไปข้างหน้า จนเฟืองขับตีนตะขาบแบ่งเป็น2ส่วน ลดระดับหัวเกี่ยวลง จากนั้นดับเครื่องยนต์ และล็อกเบรก ให้ถอดสกีตีนตะขาบตัวหลังออก หย่อนตีนตะขาบให้สุด ถอดโบลต์3ตัวออกจากเฟืองขับตีนตะขาบในจุดที่ไม่โดนตีนตะขาบบังออกทั้งสองข้าง ถอดเฟืองขับตีนตะขาบออก และตรวจเช็คว่ามีโคลนหรือสิ่งแปลกปลอมติดอยู่หรือไม่ ถ้ามีให้นำออก ทำการสลับข้างเฟืองขับล้อตีนตะขาบซ้ายขวาพร้อมกัน โดยนำด้านที่ไม่ใช้ในการขับเคลื่อน แทนที่ด้านที่ใช้ในการขับเคลื่อน ยึดด้วยโบลต์ทั้ง3ตัวให้แน่น ตามค่าแรงขันที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา เพื่อป้องกันเฟืองขับตีนตะขาบหลุดออกมาได้ ให้ผู้ใช้เปลี่ยนมาทำอีกด้านหนึ่ง โดยทำเหมือนขั้นตอนแรก หากเฟืองขับตีนตะขาบสึกหรอมาก ตีนตะขาบจะชำรุดเสียหายเมื่อสัมผัสกับเฟืองขับตีนตะขาบ และทำให้ต้องเปลี่ยนก่อนเวลาอันควร สำหรับการเปลี่ยนเฟืองขับตีนตะขาบแต่ละรุ่นแตกต่างกัน ให้ศึกษาในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษาของท่าน ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234